เล่นเกม
เกม
คำ
ต้อง ห้าม ไม่เดี๋ยวมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
เอาเริ่มเลย
เอาเริ่มเลย
ไม่เดี๋ยว ไปดูไม่ตายเลย
เดี๋ยว
ยังก็บอกอีกแหละ
เอาตอบสิ
วันนี้ราคาแอร์ ราคา เดี๋ยวนะวันศุกร์ที่จะซื้ออะไรให้หนู ซื้ออะไรให้ซื้ออะไรให้ย่าทำนะซื้อ
ซื้อ
เราเช็คอะ เช็ค
เช็คอะไร
อะไรเช็คอะไรให้ลุงน้อยนะคุณพีทเช็คอะไรให้ลุงน้อยนะคะ
อะไร จ้ะ
เช็คอะไรคะ
รู้แล้วป่านนี้จะคิดไม่ออก
เช็คอุปกรณ์ทดแทน
คนธรรมดา
อะไรนะ
ไม่มีราคาชอบฟังเพลงปะ
เช็คอุปกรณ์ทดแทน
ชอบ
ชอบฟังเพลงชอบฟังเพลงปะ
อ่ะ
ที่หนูร้องเพลงอะไร ร้องของใครนะ
อะไร
เพลงที่หนูแค่คนเดินดินคนธรรมดา
แคน ดินอะไรน่ะ
ไม่มีราคา
เพลงของใครอ่ะ
เพลงของใครนะ
แค่คนเดินดินคนธรรมดา
ไปเลยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรา
อะไรอ่ะ
แอร์แล้วมันจะแบบ คูลไหม เอ้ย
เย็นไหม
เย็นไหม เย็นไหม คูลไหม
ไม่เดี๋ยวมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นไหมพี่ฝน
ฮะ
เออเนาะ
ไม่เดี๋ยวมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นไหม
ไม่เดียวแล้ว
ไปแล้วดิ อ้าวคุณกิ๊ฟ
ไปแล้วดิ
มี
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างน้ำอุ่นโอเคโอเค ถ้าไม่ติดแอร์หน้าร้อนควรจะติดแอร์หน้าไหน ควรจะติดแอร์หน้าไหน
หน้าหนาว หน้าหนาว
เรียบร้อย
ซื้อ
ไม่อ่ะรุ่นธรรมดารุ่นอินเวอร์เตอร์ทนและประหยัด